โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อไม่ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อืมเราไม่เล่น <coughs> วันนี้เราจะมาเล่นมอโต้ละ ครับ รับมากัน ครับอืม อืม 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 อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเคยเล่นแล้ว อ่า อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่า อืมเร็ว เร็วไว้ได้กว่านี้สิ อืม อืม ติด อืม เอาไปเล่นเกมอื่นกัน อืม อืมแหลกอย่างนี้แหละ ทุกคนมันก็แหลกอย่างนี้แหละ <coughs> ไม่รู้ทำไมถึงมันแหลก โอเคมาแล้ว อ้าวเกมนี้คืออะไรเนี่ย เล่นเกมอย่างอื่นกัน นะฮะ เกมไหนดี เกมอะไรดี เอาเกมอะไรนี่ อืม เกมอะไรดีนะ ลองเล่นเกมนี้ดูไหม Hide and Seek มา Hide and Seek มา โอ้เบื่อเน้นมาก เน้นมากจริงๆ อืม เอ้ยเราเล่นเกมอื่นก็เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจบ่อย เกมอะไรดี เกมอะไรนี่ เริ่มดูมาตาลายหมดแล้ว อืม อืมไม่เอาอ่ะ อืมเล่นไม่เป็น เกมอะไรนี่ ยิงปืนมาแบบยิงปืนนะเกมในยิงปืน แล้ว ก็ ดีนะแนวเกมยิงปืน มาหาดูก่อน เอาเอาเกมนี้แหละ <coughs> คงไม่เบื่อหรอกมั้ง อืม อืม มาเลย มา แหวะ รถคนเดิมยิงเลยแหละ ทำไมเดี๋ยวนี้ผมติดงอมเกมงอมแงมจังเลย คนว่าไหม แหวะ รถ เอ เค ยิงด้วยกัน ข้างหน้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ แหวะ โดนลูกซอง มาต่อ ทีมอื่นนี่ เอ เค นี่ โอ้โหโดนลม มาต่อ อืมเดี๋ยวคือแบบ ปืนนี่มันแบบ มันง่ายๆอ่ะ ปืนนี่คือแบบง่าย ง่ายไม่ต้องเล็ง โอ้โอ้ อะไรอ่ะ โดนนั่นเลยเหรอ โอ้โหโดน sniper ยิง แต่ โดนสองด้าน อืม อืม ดูดูดิโคตรแม่นเลย ชำนาญมากคนนั้น แหวคนนี้อีกแล้วอ่ะ ทุกคน ช่วยผมด้วย ทุกคน ผมจะเอาจริงแล้ว เออ ไม่เสียออนอะทุกคนต้องช่วยกดไลค์ ผมจะได้ เก่งขึ้น แหวะ นิดเดียวห้าแสนได้โปรดนะ please ไม่ได้ คนเราได้หนึ่งแสน กดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์ เพื่อ เพื่อ ซึ่ง พอ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่มันจะลบไม่ได้เหรอ เพื่อ มาลืมหมดแล้วน่ะ กดไลค์เพื่อ เพื่อลืมใช่ลืมอ่าไม่ลืมละ ไม่ลืมละมาตรงนี้ละนะ ก็จะกดไลค์เพื่อเปิดร่างเอาจริงของผม กดไลค์เพื่อเปิดร่างเอาเอาจริงของผม ดูนะครับ กดไลค์กันมา ไม่กดผมผมแพ้ ทุกคนไม่กดกันใช่ไหม กดกันเดี๋ยวนี้ ทุกคนต้องกดกันเดี๋ยวนี้ ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ดีแล้วเนี่ย มา reload reload เร็วด้วย โอ้ ยิงตัวด้วยยิงตัวด้วยว้าว damage ยี่สิบกว่าดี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 ปืนนี้ดี ว้าว เออว่ะดีว่ะปืนนี้ดี ทุกคนกดไลค์กันมา ทุกคนไม่กดไลค์ใช่ไหมผมรู้ กดไลค์กันก่อน มา มา เอ็มเอส บง มาครับ ว้าว ซีเรียส อืมซีเรียสก็เหมือนซีเรียลอะที่กินกันตอนเช้าอะ เก็บประการจากลา ก็คือการถอยออกมาแล้วไปเหยียบตะปู เจ็บแล้วจำก็ดีกว่าการที่ จำที่เขาจากไป ที่สุดๆเลย นี่ที่สุดๆเลยคำชมคำคำคำคม ซ้ำซ้ำ อืมอันนี้แก้ว เราไป เล่นแบบอื่นกัน <coughs> มา เห็นแบบนี้หน่อยละลองเล่นดู <coughs> ว้าวยอดมากเลยโอ้ย มา มา คลิปนี้พูดคำว่ามากี่รอบแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่รู้ จริงๆ อืม <coughs> อืม เล่นแมปอะไรดีเนี่ยนะเนี่ย Yes sir Yes sir ว้าว รู้เล่นแมปเมื่อวาน รู้เล่นแมปนี้ดีรู้เล่นแมปนี้ดี อืม อืม มาเล่นกันเลย มา ต่อจากครั้งที่แล้ว หมอขุดตรงไหนวะลืมละ มาดูก่อนว่า มันมีอะไรดีๆให้มา โอ้พัน เราไปเก็บตังค์กันต่อ เละ ลูกเออ ไอ้ ปล่อยมาเลยไม่รู้ปะ นอน กลับมาก็เหมือนกัน มา มาหาโอลุกมา มา หาเงิน อุดหมด ยังสงสัยอยู่เลยว่า ว่ายัดไปได้ไง เนี่ยเอาเอาไฟยัดที่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ไง สุดเหมือนกันต่อฮะ อืม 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 ไปกันต่อ ไปกันต่อฮะเราไปกันต่อฮะ ไปกันต่อละเราไปกันต่อละ โอ้ my god ว้าว โอ้นี่เรื่อยๆเราเจอแล้ว อืม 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 เอาซ้ายหน่อยทักทายหน่อย อืม อืม โอ้โหอืมโอเค โอ้เออเออเออ เราไปเถอะ อะไร โอ้ คนมันมันมีคนมาฟาร์มเหมือนกันเนี่ย มันฝากสังสี เนี่ย ไปเลยไปไปไป ยิงก่อนยิงนะยิงก่อน เออมาเว้ย อี ไม่นะ ของทุกอย่างฉัน เอาเก็บเอาของเพิ่มอีก ของเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้ว เฮ้ยเอาไปขายเลยแล้วกัน ไม่น่ามาบู๊เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่อยากโจร เป็นโจรดีกว่าไหมเนี่ย เป็นโจรดีกว่ามันยังรวยกว่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาซื้อคืน อืมเราซื้อปืนดื้อๆเลย แม่ แม่ แม่โจรโหดจัง <coughs> โจรโหดมากเลย อ๋อร้อนร้อนจัง <coughs> โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า อยากให้ผมเล่นอะไรต่อ คอมเมนต์กันได้มานะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ครับ สวัสดีครับ